สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถพรีเมียมมือสองค่ะพี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดต Camry ให้สักนิดนึงก่อนนะคะโหขายดีมากเลยช่วงนี้ ใครหารถสวยหรูสไตล์ผู้บริหารกับ Toyota Camry ของเรา มีสับเปลี่ยนเข้ามาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ขายไวมากๆ วันนี้มาอัปเดตสักนิดนึงว่านะคะที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ มีสเปคไหนจอดอยู่บ้าง แล้วไม่ใช่แค่มีจอดอยู่แค่นี้นะ ในสต็อกมีอีกเพียบนะคะแต่ต้องไวสักนิดนึง ใครมองหารถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่เริ่มต้นหมื่นต้นๆ ไปหาหมื่นปลายๆ ต้องรีบจัดเข้ามาเลยนะคะ ชอบ Camry ชอบรถโครงสร้างแท้ ชอบรถโครงสร้างเดิม ชอบรถที่มีที่มาที่ไปไม่ใช่รถเช่านะคะเป็นรถของนะคะหน่วยงานที่มีการปลดประจำการปลดระวางออกมา สามารถเช็คระยะได้ทุกคัน ชอบรถที่ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำพี่ต้องทักเข้ามาหาอิ๋วได้เลย ติดต่อส่วนตัวได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะพี่ขา เน้นย้ำอีกทีนะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ค่ะพี่พี่หาเบอร์นี้ทักแชทและ add ไลน์เบอร์เดียวกันได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งสต็อกไปให้ วันนี้มาค่ำสักนิดนึงแต่ว่าอยากให้พี่ๆค่ะ ได้ทันคนอื่นเขานะคะ ก็เลยต้องรีบมาอัปเดตเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ Camry เข้ามาเยอะมากๆ เริ่มต้นจากคันนี้กันเลยดีกว่าพี่ๆค่ะมาคันนี้นะคะพี่หานี่สีดำสวยๆหรูๆแบบนี้เห็นโลโก้สีฟ้ามีติดมาแบบนี้รู้ได้เลย ทราบได้ทันทีนะคะว่านี่คือตัวไฮบริดสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะคะ สีดำนะไม่บุบไม่เบี้ยวไม่อ้าเลย ทุกอย่างนี่นะคะ ยางเยิงนี่โอ้โห เดี๋ยวจัดให้เปลี่ยนให้ใหม่เลยพี่ๆขาตัวล้อมงล้อแม็กค่ะนะคะไม่มีรอยเบียดใดๆทั้งสิ้นโลโก้นะคะ ตัวหนังสือตัวอักษรอยู่ครบนะคะ เรามาดูสเปคกันหน่อย คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นตัว สองจุดห้า ตัวไฮบริดปี สองพันยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน นะ ไมล์เพียง แปดหมื่นสี่พัน ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลงมาจากป้ายแดงหายไปเลยล้านหนึ่งนะหายจากป้ายแดงไปเลยล้านหนึ่งชอบคันนี้นะทักเข้ามาค่ะ ชอบคันนี้ทักเข้ามาค่ะ ลองทักสอบถามข้อมูลรายละเอียดเข้ามานะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะพี่ๆขาขอรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดพี่ลองอาสอบถามข้อมูลเข้ามาซื้อได้นะคะทุกจังหวัดเลยนะคะ อยู่ในประเทศไทยรถสไลด์มีบริการให้มาต่อจากคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะจะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันนะน้ำมันสันดาปล้วนนะคะพี่ขาคันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะดูจากอะไรดูจากตรงนี้ค่ะนะดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ นี่คือตัวระบบเดียวคือระบบน้ำมันนะคะแต่เป็นสีดำค่ะใครไม่ชอบสองระบบจัดมาหนึ่งระบบคันนี้ค่อนข้างที่จะสภาพแบบว้าวอยู่นะนะคะสภาพค่อนข้างที่จะว้าวมากๆทุกคันกุญแจ smart keyless นะคะคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะตัวนะคะ สองจุดศูนย์ จี ไมล์แปดหมื่นห้าค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ โอ้โห ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน อ่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวอีกคันนึงแวบๆค่ะ นี่สีขาวมุกสีขายดีนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยคันนี้นะคะ โอ้โห นี่หยุดมาหนึ่งวันนะคะ เกือบไม่ทันนะคะ สีขายดีเลยนะคะ สีขาวมุกของเรานะคะ ใครอยากได้รถสวยสไตล์หรูนะ ชอบแคมรี่นะ ที่นี่มีสต็อกเยอะนะคะ เดี๋ยวอิวพาดูสเปคสักนิดนึงคันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G ของเราค่ะ ราคาเท่ากับสีดำเมื่อกี้เลย ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในเรทฟรีดาวน์นะคะอ่าอยากเห็นรายละเอียดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าสีขาวมุกเนี่ยจะเป็นทั้งตัวไฮบริดหรือว่าตัวน้ำมันนะคะ ลองทักเข้ามาเดี๋ยวดูสต็อกให้นะ แต่ย้ำนะทุกคันฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะนี่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างพี่ขาติดต่อเข้ามาเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ หรือใครสะดวกค่ะ เรียนเชิญมาดูรถได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ นี่มีไม่น้อยนะคะ ตัวแคมรี่ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะ มาข้างๆก็สีดำอีกนะคะ คันนี้ คันนี้ก็นะคะตัว น้ำมันเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวน้ำมันของเรามีทั้ง สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า นะนะคะมีทั้ง สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า เดี๋ยวอิวพาเดินมาดูว่าคันนี้ สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดห้า โอ้โห แคมรี่นี่เข้ามาไวไปไวบางคันเข้ามายังไม่ถึงบริษัทเลยไปซะแล้วนะคะ โอ้โห ลูกค้านี่สุดยอดเลยนะคะ ไวมากจองออนไลน์ได้คันนี้ตัว สองจุดศูนย์ เหมือนกัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าคันสีขาวอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเรทเท่าๆกันค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนี้ในเรทฟรีดาวน์นะคะ หรือใครไม่ชอบสีดำไม่ชอบสีขาวมุกต้องจัดเลยนะคะ สีบรอนซ์เราก็มีนะคะ ในส่วนของตัวสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เรามีเยอะนะ สีบรอนซ์สีเทาอะไรอย่างเงี้ยเรามีเยอะ อย่างคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สองจุดศูนย์ ตัวอ่า อ่า สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว G หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ หกเก้าเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ คันนี้นะอ่าชอบรถสวยสไตล์หรูผู้บริหารต้องรีบจัดแล้วนะคะ ต้องรีบจัดแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งคันก่อนพี่ๆค่ะ สีบรอนซ์เหมือนกันนะคะ สีบรอนซ์เหมือนกัน คันนี้ปีอะไรนะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะหกเจ็ดเก้า คันนี้นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โหพี่มันจะมีที่ไหนออกห้างป้ายแดงเริ่มต้นสตาร์ทนะ ถ้าเป็นตัวของอ่าแคมรี่นะล้านห้านะคะ สตาร์ทที่ล้านห้าอยู่กับเราแต่ละคันหายไปเป็นล้าน หายไปเกือบล้านเฉียวเฉียวล้านนะคะ แถมยังฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากซื้อก็ง่ายนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เจ้าหน้าที่ในส่วนของเอกสารค่ะนะคะ สถาบันการเงินเรามีมากกว่าสิบสถาบันเพราะฉะนั้นนะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งของเราเป็น dealer ใหญ่ค่ะตั้งมาตั้งยี่สิบสี่ปีแล้วนะคะเงื่อนไขพิเศษได้จากไฟแนนซ์เนี่ยต้องที่นี่เลยนะคะบางทีบางที่นะคะทำไม่ได้ของเราทำได้นะลองปรึกษากันเข้ามาก่อนได้ค่ะทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างดูรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะคะอยู่ให้ข้อมูลได้ปรึกษาได้ค่ะต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีสไตล์หรูผู้บริหารไม่ไม่เว้นแต่เฉพาะ Camry นะเป็นรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะลองทักเข้ามาเพราะเรามีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ราคาดีๆด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบรบกวนกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยสภาพดีที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันได้แบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมทักเข้ามานะคะเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้แบบชัดๆเลยนะคะทุกอาชีพออกได้เน้นย้ำทุกอาชีพออกออกได้นะมีเครดิตนะคะแล้วก็ไม่มีประวัติเรื่องแบ็คลิสต์บูโรทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ